ที่นนทบุรีคุณผู้ชมคะเท้าความให้ฟังกันสั้นๆแบบนี้เผื่อใครไม่ได้ตามข่าวนี้มานะคะกรณีที่รุ่นพี่ฆ่ารุ่นน้องอ่ะที่เขาบอกว่าคนที่ลงมือฆ่าเนี่ยบอกว่าก็โมโหรุ่นน้องเนี่ยมาหาว่าทำรถจักรยานยนต์ของเขาอ่ะของแม่เขาอ่ะพัง
อืม อาใช่
หาอยู่ร่ำไปบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำเจอหน้ากันก็คอยจะว่ากล่าวหาอยู่ร่ำไปสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยก่อเหตุ ฆ่ารุ่นน้องนะคะแล้วเขาบอกว่ามันมีประเด็นที่บอกว่าที่ทำเนี่ยเพราะว่าแค้นมานานแสนนานเพราะว่าคนตายเนี่ยชอบมา บางทีก็แบบมาแกล้งเขาจุดไฟเผาหัวเขาบ้างหรือว่าบางทีก็แบบมาถุยน้ำลายใส่เขาบ้างอะไรต่างๆนานาที่จะพูดใช่แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของฝั่งของผู้ตายเนี่ยนะคะครอบครัวเขาก็จัดงานศพกันแม่คือร้องไห้ปิ่มจะขาดใจเลยอ่ะคุณผู้ชมคะนี่คือการเสียดวงใจไปนะคะญาติต้องเข้ามาปลอบใจนางอำพรขันธชาติอายุเจ็ดสิบสามปี
อืม มันสะสม
เป็นแม่ของน้องที่เสียชีวิต ร้องไห้ค่ะ คำว่าร้องไห้ปิ่มจะขาดใจคือแบบนี้นะคุณผู้ชม ครอบครัวก็เตรียมจัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระสวดอภิธรรมคืนแรกนะคะให้ลูกชายภายในวัดสลักเหนือที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี แม่เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าเหมือนหัวใจเนี่ยมันโดนมีดกรีดและแตกสลายลงไปเลยมีลูกทั้งหมดสามคน น้องอิมคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกคนกลางต้องมาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของนายโกะซึ่งก็เป็นเพื่อนรักกันน่ะ ทั้งทั้งที่เมื่อสามวันก่อนเนี่ยลูกยังโทรบอกเลยแม่เดี๋ยวจะพาโกะไปทำงานก่อสร้างที่จังหวัดระยองไปทำงานด้วยกันนะสุดท้ายลูกชายกลับมาถูกนายโกะแทงเสียชีวิตค่ะ
แต่ปกติเขาก็เป็น
แต่เขาไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยเขารักเพื่อนนะ
ปกติเขาเป็นคนเกเรเป็นอะไรไหม
ไม่เลยเขาใจดีพี่คนที่แทงเขานี่เขายังเอาข้าวไปให้กินเลยนะพี่มันชื่อไอ้โกะเนี่ยไม่น่าทำลูกหนูร้อง
อืม อืม
นางจรัญแก้วตาซึ่งเป็นยายของผู้เสียชีวิตบ้างยายก็บอกว่าหลานฉันเนี่ยเป็นเด็กดีนะไม่เคยมีปัญหากับใครส่วนเรื่องที่ว่าในโก้เขาอ้างว่าถูกหลานชายกลั่นแกล้งจุดไฟเผาหัวอะไรนั่นน่ะ ยายบอกว่าไม่เชื่อหรอกไม่เป็นความจริงค่ะ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ก็ไปแกล้งก็ไปแกล้งคนแทงอ่ะ
ใช่ค่ะไม่จริงค่ะถ้าเผาหัวแล้วไหม้หมดเลยค่ะไม่ไม่จริงเคยมาเล่นอยู่ที่บ้านก็มาที่ห้องอ่ะ
คือสองคนนี้สนิทกัน
จ้าเขาก็เที่ยวอยู่ด้วยกันน่ะ
อืม ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันรุนแรงอะไรไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ
แค่ทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็ดีกันค่ะ
อืม
นั่นแหละ
ดูทางคดีนะคะคุณผู้ชมตำรวจแจ้งข้อหาในโก้ค่ะคือฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดนนทบุรีในวันนี้แหละค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ